ลูกแย็บข้างหน้าตีไม่เคยทันเลย เพราะอะไรทำยังไงมาดูกัน หลายๆ คนที่แย็บข้างหน้าไม่ทันนะครับ เพราะว่าจับไม้ยาวเกินไปและกำไม้แน่น มันทำให้วงตีเนี่ยมันต้องกว้างขึ้นมันเลยแย็บลูกไม่ทัน
เกินไป
ลูกข้างหน้าเนี่ยเป็นลูกที่เร็วมาก ไม่ควรง้างหรือมีวงตีใดๆ มา เราจะมาเริ่มจากการจับไม้ก่อน เวลาจับไม้ตีลูกข้างหน้านะครับ เราจะจับไม้สั้น ก็คือเราต้องเอามือเราไปอยู่จุดเกือบบนสุดของด้ามไม้ และเราจะไม่จับไม้ยาวแบบนี้ เพราะการจับไม้ยาวเนี่ยจะทำให้วงเรากว้างจนเกินไป มันจะทำให้ตีลูกไม่ทัน ต่อไปเวลาเราออกแรงเนี่ยให้เราออกแรงแบบเนี่ยกระชับกระชับไม้กระชับไม้กระชับไม้ อย่าใช้การหักข้อมือหรืออะไรนะครับ ให้ใช้การกระชับไม้ลองสังเกตดีๆ ตัวเสื้อน้ำเงินนี่อยากมีซีนดุกดิกไปดุกดิกมาอยู่นานแล้ว โอเค ในเมื่อทุกคนเข้าใจกันแล้ว ให้ลูกศิษย์ผมสาธิตได้ดูกัน ไปดูกันเลย หรือว่าแต่ละคนที่มีวิธีแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้ยังไงลองพิมพ์แชร์กันหน่อยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนด้วย ไปละบาย